แล้ว
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมนะ
สองแล้ว
วันนี้ทุกท่านอยู่ใน Aof LASTGAMER TV แล้วนี้ก็จะมาอยู่ในเกม ที่ชื่อว่า Trail Runner นะโอเค เกมนี้ผมเพิ่งโหลดเสร็จวันนี้อุ้ย
หมดแล้ว
โอเค วันนี้ฮะวันนี้เราจะมาเล่น Raft กันนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเล่น Raft นะฮะ Raft ต้องฟุ้งฟิงมุ้งมิงกันดิ้งแมวเว้ย นี่ Raft Raft เป็นตุ๊ดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาเออ อ่านอันนี้ให้ Raft นะฮะโอเค
ด่านที่
นี่ใส่ใส่ใส่ดู ไอ้เหี้ย ฟุ้งฟิงบ้าศาสตร์ดูดิเชี่ย เด็กตุ๊ดผมทองดิเค พลิกดูละ นี่เอ้ยนี่กายนี่กายเรา เนี่ยกายแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะฮะมันเป็นเสียงเออพี่ผมเล่น Trail Runner อยู่ นี่แล้วผมก็จะมาแข่งกับพี่ผมนะชื่อกัตนะฮะ โอเคใส่ไว้ก่อนนี่ฟุ้งฟิงบ้าดิเค ฟุ้งฟิงบ้าพี่กัต นี่
เนี่ยไอ้คนนี้มันเติมอ่ะดักไหนอ่ะ
ฮะไหนเออรู้แล้ว นี่นะเดี๋ยวเอ้ยอย่างหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปเออเล่นเล่นอันแค่นี้แล้วกัน นะฮะนี่สัตว์เลี้ยงใช่เลยโอเค พี่กัต
พี่เอาไปจับเลี้ยงเหรอ พี่มีอะไรลูกเจี๊ยบ
แค่หนูเดี๋ยวหนูสร้างเพิ่มเอง โอเคนะ เข้าค่ะเข้าที่มันเปลี่ยนไอ้พี่กัตเร็วๆรีบออกรีบออก เข้าที่มันเปลี่ยนตลอดอ่ะพี่กัต
ห้องไหนห้องชื่ออะไร มาโชว์กันห้อง
นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ พี่กัตมาแล้วพี่กัตกดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนอีกสักนิดนึงโอเคไหม
เฮ้ยแต่เราสามารถปิดได้
ปิดไปปิดไป
เนี่ยแต่ถ้าเกิดจะต้องการแค่ เนี่ยออฟเลื่อนกดตรงเนี้ย เออนั่นไง
เออ
สองคนเลยเหรอเราคนมาสักหนึ่งคนก็ดีบ้าง
ไม่ ไม่ อันนี้เรามาเล่นในด่านเจ้าหญิงนะเขาเรียกว่าอะไรไอ้ ไอ้ผู้ไอ้ผู้หญิงน้ำแข็งอะ
เอลซ่านี่ไงเออถึงว่ามันเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เอลซ่าไม่ใช่เอลซ่า เดี๋ยวหนูบอกเลยไอ้ภูผา ภูผาลาตีอ่ะ ไอ้เหี้ยชอบ พี่กัสอยู่ไหนอะ พี่กัสอยู่หลังหรือวะอุ้ยเชี่ยเอ้ยโดนแล้ววะน่ะ
ไอ้ลู ถือลู
พี่กัสพี่กัสพี่อยู่ด้านหลังหรือวะ
แต่ว่าเอาไปไกลละ
ไม่พี่กัส พี่กัสพี่กัสไอ้แบบนี้หนูให้นำเลยหนูหยุดละให้นำ
ยัง
ให้นำให้นำให้นำ นำยัง
ไม่ไม่
นำเร็วเอ้ยพี่กัสนำแล้วไปไปไปเอ้าถึงแล้วเรื่องที่หนึ่งแล้วทำไมทำไมพี่เล่นเงี้ย พี่พี่เล่นเก่งพี่เล่นเก่ง เฮลันเนอร์ตอนนี้นะพุ่งไปอย่างดีๆเลยฮะ อุ้ยเชี่ยท่านผู้ชมฮะอัดอัดท่านผู้ชมก็เห็น intro ใหม่นะฮะ intro Trail Runner นะฮะ คืออันนี้ตอนนี้ผมอัดคลิปแต่ผมยังไม่ได้ทำหรอกครับผมจะทำตอนเอออะไรอัดอัดคลิปเสร็จ พี่กัส พี่กัสแซงหนูนี่แซงแล้ว แซงไกลหรือเปล่าแซงไกลเปล่าเฮ้ยไม่เห็นไกลเลย นี่
โอ
ไอ้เหี้ยชนต้นไม้ไอ้สัตว์ชนพร้อมกันด้วย
้เหี้ย
เหี้ย
สีแดงเริ่มขึ้นนะ
สีแดงก็เริ่มขึ้นเฮ้ยเหี้ยเหนื่อยเฮ้ยเหี้ยกูเหนื่อย ไอ้สัตว์ กูเหนื่อยเหี้ย โค้งที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยมัน
ไปให้ถูกทางเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยเจอเห็ดพิษเลย
โอ้ชิบหาย
ตอนนี้ฮะพี่กัตตามผมมาติดๆเลยฮะ โอเคท่านผู้ชมครับใช่ไหมผมเพิ่งโหลดฮะผมเพิ่งโหลดวันนี้นะฮะวันเออเขาเรียกว่าวันอะไรนะ วันวันวันอาทิตย์ใช่ไหม ไอ้เหี้ยตกกระผาแต่ตกกระผา คุย เอ้ยไม่ตกกระผานี่ก็ถูกแล้วนี่ว่าเออสัตว์ ชนต้นไม้ ไอ้เหี้ยพี่กัดมาแล้วหนีไปดิไอ้สัตว์พี่กัดมาแล้วพี่กัดมาแล้วเออนั่นแหละ พี่กัดตามมาพี่กัดตามโอ้ยเหี้ยชนต้นไม้ เหี้ยพี่กัดมาแล้วพี่กัดตามแล้วพี่กัดตามแล้ว
เลือดคุณนี้ ไอ้เหี้ย
ไม่พี่ตามหรอกเนี่ย ไอ้สัตว์ ไปดิไปดิเฮียพี่พี่กัดตามกู ไม่นะกูจะไม่แพ้ ไม่กูไม่อยากแพ้ ไอ้เหี้ยเหนื่อย ไอ้เหี้ยกูจะไม่แพ้ โอเค เออพี่กัดพี่ชนะใช่ไหม
ที่เป็น
ตายหรือเปล่าอีกตาหนึ่งเปล่าอีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งป่ะ แม่งเอ้ย ต้องต้องแก้ต้องแก้มือหน่อยฮะ โอเค
ไม่มีการอีกใช่ไหม
ก็เลย
เฮ้ยอ๋อพี่ขอร้องเถอะเอาแบบเอาสักคนหนึ่งไม่เปิดสักคนหนึ่ง
เดี๋ยวยังไงมันก็ไม่เข้าเดี๋ยวเราก็ต้องรีบอัดคลิปอะ เปิดไม่ได้
อ้าวพี่เป็นหัวหน้าห้องเลยหรอ
ออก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  นะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นแบบ โอเคหาด่านที่มันเปลี่ยนตลอดเจอปะ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเออ อันนี้ เห็นว่ามันก็ไม่เข้า
อืมเดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวมันก็มาเอ้ยแบบตามไปเลยเดี๋ยวมันก็มา
มันมันเล่นไม่ได้นะ มันจะเข้าไม่ได้
ได้ เขาได้เพราะว่าเอาเปิด
เอาก็ได้ แต่มันเข้ามามันก็เข้ามาได้แต่มันเล่นไม่ได้ เดี๋ยวมันก็เข้ามาได้แค่ดูอะ ไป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 นำแล้วเว้ย แดบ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  ไม่เหี้ย พี่กัดจำด่านนี้ได้ไหม ด่านหัวครัวที่สุดใช่ไหม โอ้ยเหี้ยสัตว์ใครเอาเด็กมาวะ
ชิบหายเด็ก
ไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยโอ้ย
เด็กเยอะชิบหาย วิ่งวิ่ง
ไอเด็กเหี้ย
วิ่งนำ
เฮ้ยท่านผู้ชมครับตรงความจริงตอนที่ผมเล่นใหม่ๆนะเด็กเด็กแม่งยังโหดเลยวิ่งชนเราตลอดไอ้อูฐหัวควย ชนนี้พี่กั๊กจี้หลักผมยังอยู่เฮ้ยตอนนี้พี่กั๊กจี้หลักผมอยู่ฮะโอ้ยเชี่ยเอ้ยสัตว์ ใครของเราก็ดูก็ดูตรงด้านล่างฮะที่แบบว่ามันจะมีนะเย็ดอันนี้ครับใครโลกสวยปิดไปเลยฮะเพราะว่าผมผมผมเล่นนะผมกาก
มันชิบหายกดเป็นไอ้เหี้ยดีไปดิไอ้เหี้ยไปไปไป
แต่ แต่
ป่วยเอ้ย
เนี่ยฮะเราตามหลักพี่กั๊ก เขาที่เปิดทางให้
โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  ไอ้เห้ย
เฮ้ยเชี่ยี เกือบนำแล้วอ่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย สัตว์ อ้าวด้วย
อ้าว โดนตบทำไมทำไมถึงโดนตบของพี่กั๊ก
เหนื่อยจริงเว้ย
ไอ้เหี้ยเหนื่อย มันเก็บมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยยังหงุดหงิดเลยเนาะ คือแบบ ถ้ากูไม่เหนื่อยนะ
โอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบ้าบ้า
โอ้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 
นี่มันไม่ใช่ตลาดนะเว้ย
ไม่งเปิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่กั๊กไอ้สัตว์เอ้ยมาแล้ว
เอาควร
ไอ้เหี้ยพี่ทางมาพี่ทางนั่นแหละแต่กระโดดข้ามได้ เป็นไงยีราฟของเราเฟี้ยวเปล่า ความจริงตัวนี้ไม่ใช่ยีราฟนะไม่ได้ชื่อยีราฟ นี่พี่กั๊กพี่กั๊กจะแพ้ตุ๊ดเหรอดูเสื้อก่อนไหมตุ๊ด พี่กั๊กแล้ว เวลาเหลือน้อยมาก ไอ้เหี้ยจินนี่
ป่วยเอ้ย ป่วยเอ้ยป่วย
ชนะ ไอ้สัตว์จินน้อยหัวขี้ จินนี่หัวควร
โอ้โอ้ชิบชิบหายชิบหายชิบหาย
ตัวเนี้ยผมเทียบไม่ติดเลยพี่กั๊กอยู่ไกลมากเลย ไอ้สัตว์
ใจ เอาเฮีย
ไอ้เหี้ยกูจะแพ้พี่กั๊กผมจะแพ้พี่กั๊กแล้ว
เย้
ไอ้สัตว์เออแพ้ เอ้ยยังไงตุ๊ดตุ๊ดจะผมต้องแพ้ผู้หญิงเลยเนาะ สักคลิปนี้ก็จบกันไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายพี่กั๊กบ๊ายบายเลย
บาย